สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครับ กับ Happy Tech Talk นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า Happy Talk นั่นเองนะครับ กับผมนาย Happy Man นั่นเองนะครับผม วันนี้มาคุยกันหัวข้อของเรื่องของ เรื่องของ รักโลกเลิกแถมอุปกรณ์เสริม จริงหรือเปล่านะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เข้าปีใหม่เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมกับช่วงนี้ที่ เอ่อ เรียกว่าเป็นช่วงโควิดระลอกสองนะครับ งานนี้ก็ต้องป้องกันตัวกันดีๆ เพราะว่าช่วงนี้แพร่ระบาดเร็วมาก จริงๆผมคิดว่านะครับ ทุกคนอาจจะเคยได้รับเชื้อแล้ว ในช่วงก่อนหน้านี้ แต่เนื่องจากไม่ใช่เป็น ช่วงอากาศเย็นหรือหน้าหนาวนะครับ ทำให้ เรียกว่าการแพร่กระจายอาจจะไม่ได้ แพร่สะพัดขนาดนี้นะครับผม และอาจจะมีแบบเรามี เอ่อ เขาเรียกว่าภูมิคุ้มกัน ที่ ดีอยู่แล้วนะครับ แต่มาช่วงนี้คืออากาศหนาวเนาะ มันก็ทำให้ภูมิคุ้มกันเราอาจจะต่ำลงด้วยส่วนหนึ่งนะครับ สังเกตดูจะ อากาศมันเริ่มเย็นนะครับ แล้วอย่างตัวผมเองอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็บางทีมันก็หนาวๆร้อนๆ แล้วก็มีแบบ พวกฝุ่นละอองอะไรอย่างเงี้ย มันก็มากับสายลมนะครับ แล้วก็พวกเชื้อโรคเนี่ยมันก็ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้มีความร้อนเนาะ ไม่มีความร้อนช่วยมันก็อาจจะตายน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย ด้วย เอ่อความคิดแนวๆนี้นะครับ ก็เลยคิดว่าช่วงนี้มันเลยระบาดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะครับ ช่วงนี้ผมก็ติดพวกแอลกอฮอล์ที่เป็นพ่นหรือว่าใช้เจลก็ได้นะครับ ที่ล้างมือพยายามจับ ให้น้อยลง แล้วก็ social distance นะครับ ให้อยู่ ห่างกันนะครับ หากใครเห็นใครที่ เอ่อไอหรือว่ามีพวกสารคัดหลั่งนะครับ จามไออะไรอย่างเงี้ยก็ห่างๆ หรือเวลาก็เตือนเขาด้วยก็ดีนะครับผม จะได้ช่วยกัน ก็มาถึงหัวข้อของเราดีกว่านะครับ เลิกแถมอุปกรณ์เสริมแน่นอนครับ เรื่องรักโลก เมื่อ ที่ผ่านมานะ ปีที่ผ่านมานั่นเอง เมื่อเร็วเร็วๆนี้ก็คือ Apple นะครับ ของแบรนด์สมาร์ทโฟนกับ เอ่อ ไอ ที เทคโนโลยีในโลกของเราเนี่ย เริ่มแล้วนะครับ มักจะเป็นผู้นำทางด้านไอเดียใหม่ๆ ทุกครั้งนะครับ ไอเดียใหม่ๆนี่หมายถึงทางด้านพวกนี้อารมณ์ประมาณตัดอุปกรณ์ทิ้ง อ่าเขาเลิกแถมเพราะว่ารักโลก เพราะว่าอาจจะลดด้วยปริมาณกล่องหรือว่าอุปกรณ์แพ็กเกจอะไรต่างๆ แล้วก็ เอ่อทำพวกแพ็กเกจให้มันรักโลกมากขึ้นหลายลักษณะนี้ครับ แล้วก็เขามองว่าไอ้ตัวอะแดปเตอร์ช่วงที่ผ่านมา มันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเหมือนกันทุก gen นะครับ สมมติว่าคนซื้อทุกปีหรือ สองสาม ปีทีอย่างเงี้ยมันก็ใช้ของเดิมก็ได้อะไรไม่ต้องแถมนะครับ เพราะปกติของผมเองใช้มาหลาย gen ก็นอนกองอยู่ในกล่องทุกทีนะครับ ก็จริงๆก็เป็นไอเดียหนึ่งที่ผมว่าก็โอเคก็ดีนะครับ แต่ ประเด็นของมันก็คือ เอ่อ iPhone สิบสอง เนี่ย มันดันเปลี่ยนไงครับ คือถ้ามันเป็นเหมือนเดิมเนี่ยมันก็คงไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมาย แต่ว่าเออรักโลกก็โอเคนะคอนเซปต์นี้ดีครับ ทาง Apple ก็อาจจะได้เรื่องของ benefit เรื่องของทางด้านธุรกิจก็ว่ากันไป ทางเราก็ไม่ต้องไปซื้อใหม่อะไรเงี้ย แต่กลายเป็นว่า iPhone สิบสอง เนี่ย ดันเปลี่ยนตัวหัวชาร์จใช่ไหมครับ เป็นเอ่อ ยู เอส บี ซี ก็กลายเป็นว่า อืม คืออีกหัวหนึ่งเป็น ยู เอส บี ซี นะครับ อีกหัวหนึ่งเป็นเป็น Lightning เนาะ ดังนั้นก็ทำให้สายเนี่ยที่ใช้บนเขาเรียกว่า ทั่วๆไปบน Android เอาละอย่างนี้แล้วกันที่เป็น Android ที่เป็น ยู เอส บี ซี to ยู เอส บี ซี เนี่ยก็ไม่ได้ ถ้า Apple เปลี่ยน iPhone สิบสอง ตัวเอ่อตัวพอร์ตของมันนะครับ ที่บนเครื่องเนี่ยเป็น ยู เอส บี ซี ด้วยก็ก็จบเลยนะครับ แต่งานที่มันดันเป็น Lightning และอีกหัวด้านหนึ่งเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ทำให้ คนส่วนใหญ่อะไม่มีพวก นี้อยู่แล้วนะครับรวมถึงหัวชาร์จโดยเจนเดิมเนี่ยเป็นเป็น ยู เอส บี Type A อยู่แล้วนะครับทำให้ เกิดข้อกังขาขึ้นมาว่าเฮ้ยเหมือนรักโลกจริงหรือเปล่านะครับ ขออภัย แต่ผมเชื่อว่านะครับ Apple มองฝั่งทางด้านเหตุผลทางด้าน business มากกว่านะครับทำให้ บังคับเรียกว่าเรียกว่าบังคับแล้วกันบังคับให้ลูกค้าหรือคนใช้งานเนี่ย ให้ซื้อ อุปกรณ์เสริมที่เป็นหัวชาร์จที่เป็น ยู เอส บี Type C อาจจะเป็นของคนอื่นก็ได้นะครับอาจจะดีกับ ผู้ประกอบการรายอื่นๆที่ทำ accessory นะครับที่เป็นหัวชาร์จ ซึ่ง Apple เองเนี่ยก็ยังดีนะครับที่ยังลดราคามาเหลือหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับทำให้เออราคามันก็ลงมานิดนึงจากพันกว่าบาท ทำให้เออมันก็น่าซื้อแล้วก็จริงๆเราก็ต้องซื้อแหละเพราะว่า เราไม่มีไง มันไม่มีก็ต้องซื้อนะแม้กับสายเนี่ยแถมมาให้ก็โอเคนะครับ อีกหน่อยผมว่าสายก็ไม่ต้องแถมแล้วเพราะแถมมาทุกเจนอาจจะไม่ต้องใช้อะไรอีกสักพักหนึ่งสามปีเงี้ยอาจจะลดสายไปด้วยก็ได้มีมาแต่ตัวเครื่องอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นไปได้ ก็อันนี้คือเป็น ผู้เริ่มต้นนะครับ และ เมื่อมีผู้เริ่ม <laughs> อย่างที่หลายคนเห็นนะครับหลายคนทราบแล้วก็ตามเทรนด์ถ้าใครตามเทรนด์มานะครับก็จะเห็นว่า Apple เริ่มทีไรเนี่ย มีคนตามทุกทีนะครับผมเชื่อว่าเอ่อมันเป็นเทรนด์ของเทคโนโลยีของโลกนะครับที่ผมเชื่อว่ามันน่าจะมี Alliance ส่วนหนึ่งที่เขามีการเอ่อเขาเรียกว่ามีการพูดคุยกันในระดับหนึ่งอยู่แล้วแหละ Apple แต่ Apple เนี่ยอาจจะเอาไปต่อยอดทางธุรกิจซึ่งอาจจะมาแบบ อารมณ์กึ่งๆผูกขาดเนาะสำหรับคนใช้ที่เป็น Ecosystem ของเขาเองอะไรเงี้ยทำให้มันต้องใช้อุปกรณ์ของเขาต้องใช้เอ่อ เขาเรียกว่า System หรือว่า Ecosystem ของเขาทั้งหมดไม่ว่าเป็นซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์อะไรเงี้ย มันก็ก็ถูกต้องอยู่แล้วนะครับทางด้านธุรกิจเงี้ยเราก็ถ้าอยากใช้เราก็ต้องก็ต้องซื้ออะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นเราก็มาดูที่ปีนี้ Apple เริ่มไปแล้วใช่ไหมครับ ปีที่แล้ว ปีนี้แหละครับ ที่ Apple เนี่ย เป็นคนเริ่ม และ Samsung ก็อาจจะตามมานะครับ ปกติเนี่ย Samsung นะครับ เขาจะตาม Apple มา ต้องบอกว่าไม่ได้ตามสิ เป็น เขาเรียกว่ามอง Apple เป็นคู่แข่งนะครับ ไม่ว่าจะทำ เอ่อ product อะไรออกมาอะไรเงี้ย อารมณ์ก็จะแบบ เทรนด์คล้ายๆ มีแนวคิดคล้ายๆกันนะครับ ก็จะอารมณ์ประมาณเดียวกันแบบมีฟีเจอร์เยอะๆ แล้วก็แบบใช้งานได้น้อยๆ อารมณ์ประมาณอย่างเงี้ย อารมณ์เดียวกันเลยครับ ถ้าที่ผมใช้พวกสมาร์ทโฟนมา สมาร์ทวอทช์ อะไรอย่างเงี้ยครับ อารมณ์คล้ายกันเลย และว่า Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่จะออกมาในปีนี้ก็คือข่าวว่า เอ๊ะ จะอาจจะตัดตัวอะแดปเตอร์หรือว่าตัวหัวชาร์จนี่ออกไปนะครับ แล้วก็อีกค่ายหนึ่งอย่าง Xiaomi ที่เขาบอกว่า เอ่อ เขาเรียกว่าเคยเหน็บแนมเอาไว้อะ เคยแซวเอาไว้ง่ายๆครับว่า เฮ้ย ตอนที่ Apple สิบสอง ออกมานี่ก็มันจะมีออกมาเลยว่า นี่ไง ฉันมีเปิดกล่องมาก็เจออะแดปเตอร์อะไรเงี้ย เจอหัวชาร์จ แต่กลายเป็นว่ามีสิบเอ็ด ที่กำลังจะออกมาใกล้ๆนี้นะครับ ไม่มีในกล่อง แต่เห็นก็บอกว่ามีแถมนอกกล่องเนาะ ก็แล้วแต่อันนี้ ไม่มีในกล่องแต่แถมนอกกล่องมันก็ ผมเข้าใจว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องของการขายเพิ่มเติมนะครับ ก็คือน่าจะเป็นเทรนด์เดียวกับ Apple แหละ เพราะว่าจริงๆมันเป็นมันดีต่อ ต่อเรียกว่าธุรกิจนะครับ ก็ลูกค้าก็ต้องซื้อเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย เพราะตัวเครื่องนะครับ อย่างที่เราสังเกตก็คือเครื่องไม่ได้ลดราคานะครับ ถอดอะแดปเตอร์ไป เครื่องแพงขึ้นซ้ำไม่ได้มีแบบการลดราคาให้มีแต่หมายถึง ลดอาจจะลดราคาเรื่องของอุปกรณ์เสริมให้อะไรลักษณะนั้นทำส่วนลดให้ก็เป็นเรื่องของธุรกิจกันไปนะครับ ทางการตลาดธุรกิจนะครับ ก็เป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ก็ยังมีอีกค่ายอีกหลายค่ายนะครับ ที่ที่น่าจะตามมาหรือเปล่าต้องลองดูเช่นหัวเว่ยอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเอ่ออย่างฝั่ง Android เองมันก็เหมือนเขามีเทคโนโลยีการชาร์จเนาะที่จริงๆเหมือนมีมาตรฐานอยู่แล้วล่ะในชิปเซ็ตแต่ว่ามันก็จะมีการต่อยอดที่การพัฒนาขึ้นมาเนี่ยทำให้การชาร์จของแต่ละค่ายเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ อาจจะชาร์จเร็วมากน้อยกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่รู้ว่าแต่ละค่ายเนี่ยเขาจะเอ่อเลิกแถมด้วยหรือเปล่านะครับ แม้ว่าจะอย่างหัวเว่ยเองเนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่มี Google Service เนาะก็เดินหน้าไปทางหัวเว่ยเอ่อ Mobile Service เต็มที่แล้ว ดังนั้นเขาก็เอ่ออาจจะใช้การนี้นะครับเป็นเรียกว่าเป็นจุดเด่นหนึ่งเนาะในการแถมที่เป็นหัวชาร์จที่เป็นชาร์จแบบรวดเร็วนะครับ แถมให้อยู่โดยที่ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ หรือไม่ว่าจะแบรนด์อื่นๆก็ตามเช่น Oppo หรือมี Vivo นะครับที่เห็นหลักๆนะครับสามแบรนด์นี้ก็คิดว่าเอ่อน่าจะยังแถมอยู่นะครับ แต่ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าจริงๆแล้วจะเป็นยังไงกันต่อไปนะครับ เพราะว่าอนาคตก็ไม่แน่นอนเนาะ ก็อย่างที่ทราบกันครับ ผมว่าเทรนด์รักโลกนะครับ มันรักจริงหรือเปล่าเนี่ย รักโลกหรือรักลูกค้า หรือว่าอะไรกันแน่นะครับ หรือว่ารักธุรกิจตัวเองนะครับ เอ่อ ผมว่าจริงๆแล้วเทรนด์รักโลกจริงๆ ถ้าคิดจะพัฒนาขึ้นไปเลยนะครับ ไร้อุปกรณ์เสริมทั้งหมดเลยนะครับ เทรนด์ของไร้อุปกรณ์เสริมเนี่ย ผมว่ามันต้องมาแน่ๆ แต่ว่า อ้าว แล้วมาแต่ตัวเครื่องแล้วชาร์จไงล่ะ ใช้ของเก่าใช่ไหม ก็อาจจะใช่ แต่ผมว่าอีกเทรนด์หนึ่งก็คือ ไม่ต้องใช้สายครับ ปัจจุบันเราใช้อยู่แล้วนะครับ เทรนด์ของ wireless charge นะครับ ก็เป็นการชาร์จไร้สายนั่นเอง แต่ว่าเท่าที่ผมใช้มาเนี่ย มันจะมีเรื่องของ เอ่อ การชาร์จที่มีข้อจำกัดอยู่ เช่นชาร์จเร็วเนี่ย quick charge มันไม่ได้แบบชาร์จเร็วมากนะครับ มันก็จะมีข้อจำกัดอยู่ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าจริงๆ คอนเซ็ปต์มันก็เป็นเหมือนเป็นขดลวดเนาะ แล้วก็ส่ง ส่งเป็นพวกสนามแม่เหล็กนะครับ ถึงกัน แล้วก็เป็นการส่งถ่ายพลังงานขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ ทำให้บางทีอย่างเช่น เอ่อ เช่นการ เอาง่ายๆเราใช้ ระบบ แลน กับ Wireless LAN ก็เห็นว่าความเสถียรแตกต่างกันนะครับ แบบมีสายก็จะเสถียรกว่านะครับ มีความคงที่มากกว่า เช่นเดียวกันนะครับ การชาร์จแบบมีสายกับไร้สายนะครับ แบบมีสายก็จะคงที่มากกว่า แบบไร้สายมันก็อาจจะถึงแม้ว่ามันจะแนบชิดติดกันก็จริงนะ ไม่มีแกประยะห่างกันมากนักนะครับ แต่ว่าเท่าที่ ลองดูเนี่ย สมมติว่าเราอยู่ดีเราไปวางเฉยๆเนี่ยวางแล้วแบบ มันมีส่วนที่ เอ่อ ห่างออกไปจากเขาเรียกว่าที่เป็นขดลวดนะครับ วงขดลวดเนี่ย ทำให้การชาร์จมันอาจจะไม่ stable นะครับ หรือได้ไม่เต็มที่ ทำให้มีผลนะครับ ทำให้แบตที่อยู่ในเครื่องเนี่ย ผมว่าเสื่อมเร็ว บางทีมันร้อนนะครับ เหมือนมัน มันเกิด search เอ่อ ปฏิกิริยาบางอย่าง เอาง่ายๆ เหมือน เกิด ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ แต่ว่าเข้าใจว่ามันเกิดความไม่เสถียรนั่นเองนะครับ ทำให้บางทีการชาร์จพลังงานมันอาจเช่าไม่เต็มที่ หรือบางทีบางช่วงมันเต็มที่ หรือบางช่วงไม่เต็มอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ stable ทำให้ มีผลต่อตัวเครื่องและก็แบตในตัวเครื่องเองนะครับ เท่าที่ผมใช้งานมา แม้ แม้ระยะหลังมีการพัฒนาดีขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีความไม่ stable อยู่นะครับ ทำให้อันเนี้ย เอ่อ ก็ต้องมีการพัฒนาขึ้นไปนะครับ แต่เชื่อว่าในอนาคตนะครับ พลังงานที่ใช้กันตามบ้านเนี่ย ผมว่า ต้องไปใช้โซลาร์เซลล์ คือไม่ต้องแถมอะไรมาละ ก็คือมาจากตัวเครื่องเลย แต่ว่าภายในตัวเครื่องเนี่ยคือสามารถมี option ที่เลือกได้ว่าชาร์จแบบไหนนะครับ จริงๆชาร์จตัวไอตัวที่เป็น เอ่อ พอร์ตชาร์จที่ตัวเครื่องเนี่ยก็ยังมีอยู่เนาะ แต่ว่า ก็ไม่ต้องแถมอะไรเลยนะครับ แล้วก็ชาร์จแบบเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ที่บ้านเราอาจจะมีเรื่องของเป็นโซลาร์เซลล์ที่เป็น standard อนาคตเนาะเป็น standard ที่มีใช้อยู่ทุกบ้านอยู่แล้วนะครับ เราก็ไปวางเลย แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปเสียบไฟอีกแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเสียบแบบสายชาร์จนะครับ มันก็จะสะดวกนะครับ เป็น wireless charge แล้วก็เชื่อว่า เทคโนโลยีของของ wireless charge มันก็จะ stable มากขึ้นนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่เพียงสมาร์ทโฟนเท่านั้นนะ อาจจะเป็นอุปกรณ์อื่น อย่างเช่นที่เราเห็นปัจจุบัน wireless charge ก็มีพวก wearable นะที่เป็นนาฬิกาเป็น smart watch อะไรเงี้ย มันก็จะสามารถชาร์จที่เป็นแบบไร้สายได้อยู่แล้วเนาะ ก็อาจจะมีอุปกรณ์ ไอ โอ ที อื่นๆนะครับ ก็ น่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับในอนาคตแต่ก็ไม่รู้ว่าจะอีกนานแค่ไหนนะครับเพราะว่าแค่เทคโนโลยีการชาร์จหรือแบตเตอรี่กว่าจะเพิ่มมาได้เนี่ยเป็นปัจจุบันเนี่ย สี่พัน มิลลิแอมป์อะไรเงี้ยมันก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะ นับเป็นหลายปีห้าปีสิบปีอะไรเงี้ยกว่าจะเทคโนโลยีคว้าชาร์จเร็วมาขนาดนี้ได้ เอ่อกว่าจะออกไปแบบ เรื่องของการชาร์จไร้สายที่เป็น stable ที่มันคงที่น่าเชื่อถือดีขึ้นมากกว่านี้นะครับก็คงใช้เวลาอีกหลายปีรวมถึงไปเรื่องของโซลาร์เซลล์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องแถมอะไรมาเลยในกล่องนะครับก็เป็นเทรนด์รักโลกจริงๆครับกล่องก็คือ ถอดมาปุ๊บถ้าไม่ได้เก็บสะสมก็โยนทิ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาจากตัวเครื่องใช้งานแล้วก็จริงๆ ตัวเรียกว่าอุปกรณ์หรือว่าส่วนประกอบภายในเครื่องเองเนี่ยอีกหน่อยอาจจะเป็นอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่รักโลกทั้งหมดเลยนะครับสามารถที่แบบปัจจุบันเนี่ยเหมือนเป็นเป็นขยะค่อนข้างจะเป็นขยะนะเราใช้งานกันปีสองปีเราก็เปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนบ่อยนะครับแล้วก็เครื่องเก่าเราจะไว้ไว้ไหนมันก็กลายเป็นขยะล้นโลกนะครับก็กลายเป็นเรียกว่ามลพิษ ให้โลกเราเหมือนกันอันนี้ก็คือเมื่อ Apple เริ่มแล้วนะครับทุกแบรนด์ก็น่าจะตามมานะครับก็จะช่วยโลก กันได้ในระดับหนึ่งวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่ ติดตามรับฟังรับชมก็หากมีความคิดเห็นหรืออะไรก็สามารถมาคุยกันได้ทั้งในเพจนะครับในคอมเมนต์นะครับในตัวพอดแคสต์นี้เองแล้วก็ คอมเมนต์กันได้เนาะแล้วก็ถ้าหากใครฟังแล้วชอบใจก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับทั้ง Facebook เอ่อ Twitter YouTube นะครับได้เลยรวมถึงพอดแคสต์นี้ด้วย ขอบคุณทุกการติดตามฟังติดตามการรับชมของผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน ครั้งหน้าแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ